ใจ ไม่จาง ชื่นใจเสียจัง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
ขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับขอบคุณ สำหรับเจ้าของรางวัลทุกท่านเลยนะครับที่ มอบให้กับน้องน้ำเพชรนางเอกผู้นำทีมงาน ขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่าน
ใจ ไม่จาง ชื่นจังน้ำใจ กี่ปี ก็ไม่ เปลี่ยนแปลงขอบคุณนะคะ ปีเล่นทุกที่ น้ำใจดีแท้ เธอช่วยกันแชร์เสียงเชียร์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ยาย่าแล้วก็พี่โอน้องแชมป์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับฉากนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณเจ้าของรางวัลทุกท่านนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่กัตนะคะ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ท่าน เจ้าของ วันเกิดขอพรประเสริฐทุกสิ่ง ให้ท่าน ร่ำรวยทั้งชายหญิง อย่าได้ พบสิ่งเสื่อมเสีย ให้ท่าน มั่งคั่ง มั่งมี โชคดีรับปี มาเมียง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบอสมิงด้วยนะคะบอสมิวนะคะขอบคุณพี่นะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากทุกท่านเลยนะคะ ให้ร่ำให้รวยนะคะ ขอบคุณคุณจูนด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ถือว่าเป็นการเสียเวลานะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวรับฉากนี้กันเลยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องสาวนะคะติดได้เลยค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะแล้วก็
ขอบคุณนะครับทางด้านนู้นอีกนะครับขอเวลานิดนึงนะครับ ขอบคุณ
นี่นะคะ
ที่มีรางวัลมอบให้กับน้องน้ำเพชรนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆด้อมท่าจีนด้วยนะคะสำหรับ ช่อวันเกิดนะคะให้ร่ำให้รวยทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอเวลาสักครู่นะคะ ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณ เค้กก้อนใหญ่ด้วยนะคะจากพี่สามพี่ผักบุ้งนะคะพี่จงจินพี่กล้วยพี่ปุ๋มพี่เมย์นะคะแล้วก็พี่เอกด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมีนุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณไอ้หนูช่วยยกมาหน่อย ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เท่าไรใจตอบใจ ไม่คิดเปลี่ยนแปลงขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆแม่ๆของน้องแบงค์ด้วยนะคะ ดวงใจฉันหึง ห่วงใครให้เห็น ต้องห่วง ดวงใจฉันห่วงเฝ้าแต่ห่วงคอยระแวง มองแต่เขาใจเต้นเรา รักเขาสุดแรงก็สุดทะแลง ระแวงเขาแข็ง ใจ รัก เมื่อวันนั้น ผ่านฉันมาตามองใคร เธอเมินฉันไปเสียดายยังเจ็บใจ เธอนัก ชาตินี้ บุญน้อยด้วยสัก รักเธอเธอไม่ ตอบรักอกหักเพราะรัก ระแวง ดวงใจฉันหึง ห่วงใครให้เห็น ต้องห่วง ดวงใจฉันห่วงเฝ้าแต่ห่วงคอยระแวง มองแต่เขาใจเต้นเรารักเขาสุดแรง ก็สุดทะแลง ระแวงเขาแข็ง ใจ รัก เมื่อวันนั้น ผ่านฉันมาตามองใครเธอเมินฉันไปเสียได้ ยังเจ็บใจเธอ นัก ชาตินี้ บุญน้อยด้อยสัตว์ รักเธอเธอไม่ตอบรัก อกหักเพราะรัก ระแวง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจความรักความเมตตาที่มีต่อนางเอกผู้นำทีมงานนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะขอบคุณแม่นะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอเวลาสักครู่นะครับอย่าหาว่าล่าช้านะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยก็แล้วกันนะคะ